สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูโอนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะที่เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันนะคะนั่นก็คือเนื้อหาในเรื่องของครอบครัวของฉันจะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะมาเรียนนะคะก็จะเป็นเรื่องครอบครัวของฉันหรือว่าภาษาอังกฤษว่า my family นะคะโอเคค่ะแต่ก่อนเข้าเนื้อหานะคะคุณครูอยากพาเด็กๆมาฝึกนับจำนวนกันก่อนค่ะเด็กๆช่วยคุณครูโอนับหน่อยนะคะว่าครอบครัวของน้องก้องนั้นมีกี่คนนับพร้อมกันกับคุณครูค่ะ 1 2 3 4 5 6ครอบครัวของน้องก้องมีกี่คนคะเด็กๆมีทั้งหมด6คนนั่นเองค่ะถูกต้องนะคะว้าวเก่งมากๆเลยค่ะมาดูต่อไปกันค่ะ โอ้ ครอบครัวของน้องแก้วนะคะเด็กๆช่วยคุณครูโอนับจำนวนคนในครอบครัวของน้องแก้วหน่อยค่ะว่าครอบครัวของน้องแก้วนั้นมีกี่คนช่วยครูโอนับดังๆเลยนะคะ1 2 3 4 5มีทั้งหมดกี่คนคะเด็กๆมีทั้งหมด5คนนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อจากนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะใครร้องได้ร้องตามคุณครูเลยนะคะ ชื่อเพลงนะคะมีชื่อว่า Finger Family นะคะ เด็กๆหลายคนคงได้ยินเพลงนี้มาแล้วใครร้องได้ร้องตามคุณครูเลยนะคะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้ว3 4 Daddy finger, Daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? โอ้ เด็กๆร้องได้ไหมคะ เวลาเด็กๆร้องนะคะ เด็กๆเอามือขึ้นมาทำพร้อมกันกับคุณครูด้วยนะคะ Daddy finger นะคะ ก็คือนิ้วโป้งของเรานะคะ ส่วน Mommy finger นะคะ คือนิ้วอะไรคะเด็กๆ นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ ต่อไป brother finger brother finger นิ้วอะไรคะ นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลาง ต่อไปค่ะ sister finger ค่ะ sister finger นิ้วนางของเรานั่นเองนะคะ ส่วน baby finger baby finger นะคะ ก็คือนิ้วอะไรคะ เล็กที่สุดเลย นิ้วก้อยนั่นเองนะคะ ว้าว เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาดูแผนผังครอบครัวนะคะ ซึ่งแผนผังครอบครัวของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคนหลายคนมากๆเลยนะคะ ครอบครัวก็คือการที่คนหลายคนอยู่รวมๆกันนะคะ ซึ่งครอบครัวเราก็มีทั้งฝั่งคุณพ่อแล้วก็ฝั่งคุณแม่ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ คนแรกนะคะ นั่นก็คือคุณปู่นะคะ คุณปู่ คุณปู่ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า grandfather เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ grandfather คุณปู่นะคะ คุณปู่ก็คือพ่อของพ่อนะคะ คุณปู่เป็นคุณพ่อของคุณพ่อเรานะคะ คุณปู่นะคะ เรียกว่าคุณปู่ พ่อของพ่อเรียกว่าคุณปู่นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อมีคุณปู่แล้วก็ต้องมีคุณย่า ซึ่งคุณย่านะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า grandmother grandmother นะคะ คุณย่านะคะ เด็กๆ คุณย่าก็เป็นแม่ของพ่อนะคะ เมื่อกี้คุณปู่เป็นพ่อของพ่อนะคะ อันนี้คุณย่าจะเป็นแม่ของคุณพ่อนะคะ คุณย่า เมื่อมีคุณปู่คุณย่าแล้วก็ต้องมีคุณตานะคะเมื่อมีคุณปู่คุณย่าแล้วก็ต้องมีคุณตา ซึ่งคุณตานะคะ ออกเสียงภาษาอังกฤษเหมือนคุณปู่เลยนะคะ นั่นคือ grandfather grandfather นะคะ คุณตาคือพ่อของคุณแม่นะคะ คุณตาจะเป็นพ่อของแม่นะคะ เด็กๆ อย่าจำสลับกันกับคุณปู่นะคะ คุณปู่จะคือพ่อของพ่อ ส่วนคุณตาจะเป็นพ่อของแม่นะคะ ต่อไปคุณยายค่ะ คุณยาย คุณยายนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงเหมือนกันกับคุณย่าเลยนะคะ ซึ่งคุณยายภาษาอังกฤษออกเสียงว่า grandmother grandmother นะคะ คุณยายก็คือแม่ของแม่นะคะ เด็กๆ อย่าจำสลับกันนะ คุณยายคือแม่ของแม่นะคะส่วนคุณย่าคือแม่ของพ่อนะคะ คุณยายคือแม่ของแม่นะคะ เด็กๆ เมื่อมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็ต้องมีคุณพ่อนะคะ ซึ่งคุณพ่อภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไรคะ father father นะคะคุณพ่อของเรานะคะ คุณพ่อของเราก็จะเป็นลูกของคุณปู่กับคุณย่าคุณพ่อก็จะเป็นลูกของคุณปู่กับคุณย่านะคะ แล้วก็เป็นพ่อของเรานะคะต่อไปค่ะ เมื่อมีคุณพ่อเราก็ต้องมีใครคะมีคุณแม่นะคะ เมื่อมีคุณพ่อแล้วก็ต้องมีคุณแม่นะคะ แม่ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า mother นะคะ mother นะคะ คุณแม่นะคะก็คือลูกของคุณตากับคุณยายนะคะ เด็กๆ คุณแม่นะคะ เป็นลูกของคุณตากับคุณยายนะคะ อย่าสับสนนะคะ เด็กๆทีนี้นะคะก็จะเป็นญาติทางฝั่งคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ซึ่งคนแรกนะคะ นั่นก็คือคุณลุงนะคะ คุณลุงคุณลุง ไหนใครมีคุณลุงบ้าง ยกมือขึ้นค่ะคุณลุงนะคะ คุณลุงจะเป็นพี่ชายของพ่อหรือว่าแม่นะคะ ซึ่งคุณลุงนะคะจะต้องมีอายุมากกว่าพ่อหรือแม่ของเรานะคะ ถึงจะเรียกว่าคุณลุง ซึ่งภาษาอังกฤษคุณลุงออกเสียงว่า uncle uncle นะคะ uncle โอเคค่ะ เมื่อมีคุณลุงแล้ว ก็ต้องมีใครคะเมื่อมีคุณลุงแล้วก็ต้องมีคุณป้านะคะ เมื่อมีคุณลุงแล้วก็ต้องมีคุณป้า ซึ่งคุณป้านะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงหรือว่าพี่สาวของพ่อหรือแม่นะคะ คุณป้านะคะก็จะต้องมีอายุมากกว่าคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เรานะคะ ถึงจะเรียกว่าคุณป้า ซึ่งคุณป้าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า aunt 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 นะคะ คุณป้านะคะก็จะต้องมีอายุมากกว่าคุณพ่อของหรือคุณแม่ของเรานะคะ คนต่อไปนะคะ คุณน้านะคะ คุณน้าจะเป็นน้องสาวหรือว่าน้องชายของคุณแม่นะคะ คุณน้านะคะจะต้องมีอายุน้อยกว่าคุณแม่ของเรานะคะ คุณน้านะคะจะต้องมีอายุน้อยกว่าคุณแม่ของเรานะคะ จะเป็นน้องสาวหรือว่าน้องชายของคุณแม่ของเราก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษก็จะออกเสียงคล้ายกันกับคุณลุงคุณป้าเมื่อกี้เลยนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นน้าผู้หญิงนะคะ เขาจะเรียกว่า aunt นะคะ ส่วนถ้าเป็นน้าผู้ชายนะคะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า uncle นะคะ เด็กๆ เมื่อมีคุณน้าแล้วนะคะ ก็จะต้องมีคุณอานะคะ เด็กๆ เมื่อมีคุณน้าแล้วก็จะต้องมีคุณอานะคะ ซึ่งคุณอานะคะจะเป็นน้องสาวหรือน้องชายของพ่อ นะคะ อย่าสับสนนะคะ เด็กๆ เมื่อกี้คุณน้านะคะ คุณน้าจะเป็นน้องสาวหรือน้องชายของแม่นะคะ ส่วนคุณอาจะเป็นน้องสาวหรือว่าน้องชายของคุณพ่อ นะคะ จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ ถ้าเป็นน้องสาวหรือน้องชายของพ่อจะเรียกว่าอานะคะ ถ้าเป็นน้องสาวหรือน้องชายของแม่จะเรียกว่าน้านะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษใช้เหมือนกันเลยค่ะ ภาษาอังกฤษใช้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเป็นคุณอาที่เป็นผู้หญิงเขาก็จะเรียกว่า aunt นะคะ ถ้าเป็นคุณอาที่เป็นผู้ชายเขาจะเรียกว่า uncle นะคะ โอเคค่ะ เมื่อมีคุณน้า คุณอา คุณลุง คุณป้าแล้วนะคะ ก็จะต้องมีลูกๆ ซึ่งลูกๆคือใครคะ ก็คือตัวเรานะคะ เด็กๆ ซึ่งลูกนะคะ ถ้าเป็นลูกสาว ภาษาอังกฤษเขาจะออกเสียงว่า daughter daughter นะคะ ถ้าเป็นลูกชาย ภาษาอังกฤษเขาจะออกเสียงว่า son ออกเสียงตามคุณครูค่ะ son นะคะ ซึ่ง ลูกสาวหรือว่าลูกชายก็จะเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาดูสมาชิกของแต่ละคนในครอบครัวนะคะ ว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง มาดูหน้าที่นะคะ ของคุณปู่คุณย่าของเราหรือว่าคุณตาคุณยายนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่คอยแนะนำนะคะ ให้คำแนะนำต่างๆแก่ลูกหลานนะคะ ถ้าเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่คอยตักเตือนลูกไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ รวมถึงเป็นแม่บ้านแม่เรือน ซึ่ง ถ้าเป็นคุณพ่อของเรานะคะ ก็จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ส่วนคุณแม่ของเราก็จะต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ คุณพ่อของเรานะคะก็จะคอยตักเตือนเห็นไหมคะก็จะเคยตักเตือนลูกไม่ให้ทำสิ่งไม่ดีนะคะทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะสำหรับคุณพ่อนะคะ และถ้าเกิดว่าเป็นคุณลูกล่ะคะมีหน้าที่อะไรเด็กๆรู้หน้าที่ของตัวเองหรือเปล่าคะ หน้าที่ของตัวเองนะคะง่ายๆนะคะแค่เด็กๆนะคะเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะรู้จักบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะตั้งใจเล่าเรียนนะคะตั้งใจศึกษาไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจนะคะทำตัวให้เป็นคนดีนั่นคือหน้าที่ของลูกค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรเพราะฉะนั้นนะคะทำตามหน้าที่ของตัวเองด้วยนะคะเพื่อเราจะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะเด็กๆ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูมีคำถามให้เด็กๆ 5 ข้อนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทำนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย